สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today
Ranking ได
เย้ โว้
้
ว
วันนี้เนี่ยเรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่ความฮาจัดเต็มแน่นอนช่วยดูกันด้วย
ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่าแต่ว่าคุณกิตติพัฒน์เนี่ยส่งมา179 บาท
โอ้โหครับ
เขาบอกผมขอ10 อันดับฉากจบสุดดีในอุลตร้าแมนและให้คุณมอสเล่นมุกกับคุณแจ๊ดเยอะๆหน่อยได้เดี๋ยวกูจะเล่นให้
ครับ เออ
นะครับเดี๋ยวคุณแจ๊ดมึงโดนกูแน่อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าเฮ้ยอันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอสัตว์แจ๊ด
โอ้ นึกว่าเป็นใบ
หลังจากฮิโรมะเกนโตะเนี่ยเขาเหนื่อยเหลือเกินเขาอยากจะพักบ้างโดยการขับไล่เบซ่าออกไป
ครับผม เออครับผม โอ้
มันมีลูกมีเมียแล้วไง
โห
เบซ่าเขาไม่ชอบคนที่มีลูกมีเมียแล้วเขาเลยแยกดีกว่า
อ๋อครับผม
การว่าจะไปหาชายโสดแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยฮิโรมะเนี่ยเขาอยากจะแปลงร่างอีกครั้งหนึ่งเขาเลยต้องไปคุยกับเบซ่าที่นอนแห้งๆ
อ่า โอ้โหครับผม นอนทำอะไรอยู่นั่นมึงไม่ช่วยโลกอ่ะ
คุย
คุยเหี้ยล่ะ มึงพูดดีๆก็พูดได้
ไปแปลงร่างกัน
มา
จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเบรซ่าฮิโรมะต่อสู้กับมันเลยไอสัตว์ร่างเดียวทั้งเรื่องมากสุดได้แค่สวมเกราะ
ใช่ เออ
เฮ้ยจ้ารุ่นพี่ก็ไม่มา
ใช่
ปล่อยแสงปีดตูมตายจบแล้วเฮียเดี๋ยวไปต่อภาคเด็กแล้วกัน
<laughs>
อันดับ9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ขอสำนึกผิด
หลังจากที่เคนโกะเนี่ยต้องไปต่อสู้กับคาเมล่าแล้วเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคาเมล่าเนี่ยมันพูดไม่รู้เรื่อง
ครับผม เออ
มันไม่รู้จักฟัง
โอ้โห
ทำให้เคนโกะโมโหมากแล้วบอกว่าดาร์คทิกเกอร์มึงเอาส่งพลังให้กูเดี๋ยวกูจะไปตบเมียกูไอสัตว์ที่ไม่รู้เรื่อง
เอาไป
เฮ้ยแปลงร่างเป็นทิกเกอร์ทูธ
โอ้โห
เพื่อไปต่อสู้กับคาเมล่าที่หน้าตาน่าเกลียดมาก
เออ
มึงเมื่อมึงจะแปลงร่างไปร่างคนทันทีนะร่างของมึงน่าเกลียดร่างคนเนี่ยโผล่มาแค่ฉากเดียววันๆเนี่ยกูดูแต่ยูนะเนี่ยจนกูเนี่ยไม่รู้จะแตกไปกี่น้ำแล้วไอสัตว์ตายซะเฮ้ย
ว้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนทิกเกอร์ทูธเนี่ยก็สามารถเอาชนะคาเมล่ามาได้คาเมล่าเนี่ยก็ซบอกทิกเกอร์ทูธว่ะ
อ่า อ่า
มึงไม่ตายเหรอเนี่ยตายไปได้แล้ว
ไม่
แล้วเดกเกอร์มึงอย่าโผล่มานะ
ไม่กูจะโผล่มา
มึงจะรักผัวอะไรขนาดนั้นมึงจำผัวไม่ได้ไงดาร์คทิกเกอร์มึงไม่ไปรักบ้างไงมึงมารักอะไรกูหน้าตามันเหมือนผัวเก่ามากมึงอีก
ไม่ มึงดันดีกว่า
แปลงร่างคนอื่นเดี๋ยวก็รู้กันแต่มึงไม่เคยแปลงไงไอคนนั้นอาจจะไม่ใช่มึงด้วยซ้ำไปมาโปรโมทเพลงอะ
เออ
ตายไปไอสัตว์ตาย
ไม่
ไอ้เหี้ยนี่
อย่าฆ่ากู
ไอ้ห่านี่อันดับ8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ร่วมกันเสียบ
หลังจากที่นางเอกหน้ารูปไข่เนี่ยได้โดนเซเลโบเนี่ยเข้าสิงร่าง
อ่าใช่
จนทำให้เธอเนี่ยไปขับหุ่นยนต์เนี่ยแล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยก็กลายร่างเป็นปีศาจลาดบอสว่า
โอ้โห
แล้วก็ทำการกระทืบอุลตร้าแมนแซดเนี่ยจนสามารถเอาชนะกันมาได้
ครับผม
ทุกคนเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันไปขโมยหุ่นยนต์ว่ะเพราะว่าเขาจะหุ่นยนต์เนี่ยไปสู้กับตัวของเซเลโบ
โอ้ โอ้โห
โดยการให้ฮารุกิเนี่ยไปต่อยหน้านางเอกทีหนึ่ง
อ่า
คุณนางเอก
อะไร
ผมเรียกคุณว่าหน้ารูปไข่
มึงจะให้หน้ากูเป็นรูปไข่มึงใช่ไหมเนี่ย
คุณตื่นได้แล้วไอ้สัตว์ตื่น
โอ้ยตื่นอะไรกูจะงัดข้อมึงชนะ
เนี่ยมึงเก่งแล้วมาออกมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พานางเอกมาว่ะ
ครับผม
แล้วก็ให้นางเอกเนี่ยโยนตัวของเมดัลเนี่ยมาใส่คุณก็รู้เนี่ยร่างผมเนี่ยต้องใช้แบบนี้
อ๋อ
ร่างผมเปล่าๆเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนหลังๆเนี่ยร่างเปล่าๆเนี่ยกระจอกเหลือเกิน
ใช่
ต้องมีร่างเสริมพูดพร้อมกันนะ
อ่า
อุลตร้าแมน
เซต
เซต
เซตอะไร กูบอกให้ดูซับมั่ง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สามารถเอาชนะเซเรโบมาได้แต่ว่าก่อนที่เขาจะลาจากมาเนี่ยเขาได้ทำการกระโดดว่ะไม่ได้บินนะเขากระโดดล้ม
ครับผม เอายังไงฮะ โอ้โห
ทำให้เขาเนี่ยหมดความเทพเลย
ใช่ฮะ
อันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เดินตามทางตัวเอง
หลังจากที่มิสกิเนี่ยโดนสาปแช่งว่าให้ตายเร็วๆอ่ะแต่ว่าตัวของไคโตะได้มาช่วยไว้แล้วบอกให้มึงอย่ายุ่งกับเมียกูให้มึงเมียมึงตรงไหนแล้วเมียกูเมียกูเหมือนกันเมีย
เออ ครับ เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
มึงเสียงอะไรวะมึงมาจากไหนเนี่ย
กูอยากมาด้วย
เดี๋ยวกูจะรุมสกรรมมัน
สักคำได้ไงมีแต่หน้า
ไม่เอาหน้ายัดไว้ละ
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไคโตะไม่ยอมอ่ะเขาเลยแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแม็กเพื่อช่วยมิสกิออกมาจากพวกกระเฮี้ยนกระหือรือนั้นแต่ว่าเขามาเจอกับกีก้าเบอร์เซิร์กว่ะ
เออ เออครับผม โอ้แกเบอร์เซิร์ก
แล้วไปต่อสู้อ่ะแต่ว่าเขานั้นตัวเล็กเกินไป
ครับ ใช่ไง
เขาต่อสู้ไม่ได้เลยโดนตรึงเอาไว้แล้วก็โดนเอาสายเนี่ยจี้หำ
อืม ใช่ โอ้โห
จนทำให้เขาเนี่ยฟินมากแข็งเลย
เออตัวแข็งเลยเออ
ทำให้แยกร่างจากไคโตะแล้วบอกว่าไคโตะไอสัตว์กูฟินว่ะกูไม่ต้องให้มึงเนี่ยมาใช้กูแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวกูจะช่วยมึงให้ได้นะ
เฮ้ยไม่ต้องมาช่วยกู
มึงรอกูก่อนนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ได้วางแผนว่าจะช่วยอุลตร้าแมนแม็กยังไงแล้วก็มีฝรั่งคนหนึ่งบอกว่าผมเนี่ยอุลตร้าแมนแม็ก
เออ มึงอุลตร้าแมนแม็กอะไร มึงเม็กซิโกหรือเปล่าหน้ามึงอะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของไคโตะก็เข้าไปสิงร่างอุลตร้าแมนแม็กเข้าไปแล้วก็ทำการขยายร่างใหญ่แล้วก็ทำการเอาดาบเนี่ยไปฟาดใส่กิก้าเบอร์เซิร์กที่ง่อยมากง่อยชิบหายเลย
ครับ โอ้โห เออใช่
ผมไม่รู้หุ่นยนต์ตัวนี้เป็น last boss ได้ยังไง
มันมาทำไม
มีดีแค่เดินไปเรื่อย
เออจริง
อันดับ6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ได้แล้วทิ้งไอ้หานี่
หลังจากที่ตัวของไคเนี่ยลาออกจากการเป็นจุดเหนือกฎเกณฑ์แล้ว
ครับผม
โดยการมาเป็นอุลตร้าแมนออฟและต่อสู้เนี่ยแพ้เมกาทานโอโรชิว่าสู้ไม่ได้เลยแล้วตอนนั้นเนี่ยนาโอมิจะมาปลอบใจแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจากราจากเกอร์ได้มาห้ามปรามเอาไว้ไอสัตว์นี่มันอะไรเนี่ย
ครับ เออ อะไรมึงอะ
ไอสัตว์นี่เมียกูเนี่ยมายุ่งกับมึงบ่อยมากนะมึงมีดีอะไรมึงมีดีอะไรกูจะบอกให้นะมึงดีสู้กูไม่ได้หรอก
อ่ะ
มึงมีเมียแล้วปล่อยให้ชายโสดบ้าง
น้ำหน้ามึงขยาว
ไม่หนูอยู่ไกลอยู่ไกลแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของไกเนี่ยก็ต้องมาตามหาจักราจักเกอร์แล้วเฮ้ยไกมาทำไมเนี่ยผมเมียเขาจูจี
เออ กูเนี่ยผัวมัน
ผัวอะไรถึงมืออยู่บ้านเดียวกันแต่มึงไม่เคยแตะต้องตัวนาโอมิหรอกกูรู้
มึงรู้ได้ยังไง
ขนาดนาโอมิยั่วมึงยังไม่แข็งเลย
กูต้องใช้ยาพลังแรดไง
ส่วนกูเนี่ยน้ำมันมวย
ระวังแสบนะ
ไอสัตว์นี่พูดไม่รู้ไอ้คือเป็นเฮียอะไรมาชนกูเนี่ย อ๋อเจ็บเหลือเกิน
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เล่นทีเบอร์
มึงเอาตัวไปรับเครื่องบินดีมาก
มึงจะไปไหนอะ
กูจะไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาด
แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวของอุลตร้าแมนออฟเนี่ยก็ได้ไปต่อสู้กับเมกาทาโนโอโรชิว่ะแต่ว่าต่อสู้ไม่ได้ตอนนั้นเนี่ยจากราจากเกอร์เนี่ยได้ออกมาช่วยว่ะแล้วบอกไกปล่อยแสงมาเลย
จริงเหรอ
จริงเราจังหวะคุณหลบนะ
ได้
3 2 ไอ้จ่า
ยาย วู้
ยังไม่ถึงหนึ่งเลย
ตายไปซะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไก่ต้องล่ำลากับนาโอมิแล้วเพราะว่านาโอมิเนี่ยเป็นเมนด้วยคุณไก่คะทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้ล่ะ
ทำอะไร
ฮะพอฉันเป็นเมนทีไรคุณต้องหนีออกจากบ้านทุกทีเนี่ยคุณเป็นอะไร
อ้าวฉันก็ไปหาผู้หญิงอื่นไงเขารอกันทั้งโลก
เดี๋ยวกูจะแฉหมดแล้วมึงเนี่ยไม่แข็ง
แต่ไม่รู้กูเดี๋ยวกูไปหาซื้อยาพลังแรดก็ได้
ไอสัตว์ไก่กูจะแบนมึงทุกช่องทางกูจะบอกให้ในเดอะมูฟวี่เนี่ยกูก็จะด่ามึง
โอ้โหมีปากก็พูดกันไปฮะปากที่มึงพูดอมคุยมาแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
อันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อย่าขี้แงแถวนี้
หลังจากที่มูซาชิเนี่ยต้องไปต่อสู้กับคาออนเฮเดอร์แล้ว
อ๋อไม่คาออเสือแล้ว
มันมีหลายชื่อ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณฟูบุกิเนี่ยก็มาห้ามปรามไว้ฟูบุกิเดี๋ยวคุณอยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปช่วยทุกคนก่อนเนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าไปนะคอสมอส
คุณรู้ได้ยังไงอะ
ไอสัตว์เขารู้กันทั้งหน่วยแล้ว
ไม่มีใครรู้มีคุณรู้อยู่คนเดียวอะ
กูรู้เท่ากับทั้งหน่วยรู้ พูดมากเลย
เฮ้ยคุณฟูกิคุณทำอะไรอะคุณสู้ผมไม่ได้หรอกผมเป็นคาราเต้สายดำ
เฮ้ยจ้า
เฮ้ยคุณฟูกิเป็นไรอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย ไส้ติ่งกูแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมูซิชิก็ตายว่ะเฮียไส้ติ่งแตก
เอาตายเลย แย่แล้วคอสมอสไม่มีร่างผิดแล้ว
เฮียข้าวตะแมน อันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ออกไปจากชีวิตกูซะ
หลังจากที่ปีศาจมาถล่มเมืองว่ะมันแพร่กระจายแป้งเนี่ยเต็มเมืองไปหมดเลยชาวเมืองเนี่ยต่างพากันหวาดกลัวแล้วก็หนาวแบบหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนก็ต้องฟันฝ่าไป
ครับผม มึงร้องเพลงดีๆอ่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหัวหน้าไม่ยอมว่ะเราจะพึ่ง Ultraman 80ไม่ได้ต่อไปแล้วเพราะว่าไอสัตว์นรกนั่นเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยามาโตะเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะปวดขี้มากตอนที่เขาออกไปเนี่ยหัวหน้าเรียกเลยยามาโตะ
เฮ้ย
เป็นไรอะ
ปวดขี้ฮะ
ไม่ได้มาฟังกูก่อนแผนของเราในวันนี้นะเราเนี่ยต้องกำจัดปีศาจให้ได้เป็นไรหน้าตาเป็นอะไรเนี่ยไอสัตว์อั้นขี้ไว้อึบไว้
ผมอั้นไว้ก็ได้ฮะ
ผมบอกแล้วไงถ้าเกิดว่าเข้ามาอยู่ในหน่วยผมเนี่ยต้องรู้จักการอดกั้นเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
แล้วคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมสวนให้
ได้
จะได้ขี้สะดวกขึ้น
โอ้โหได้ฮะ
แล้วถืออะไรข้างหลังอ่ะ
กระบอกไฟฉายฮะ
กูบอกแล้วไงฮะมึงอย่าใช้ดีโด้อีกเลิกชั่วตัวเองได้แล้วหัวหน้าก็มี
หัวหน้าเล็กกว่าไอ้ดีโด้นี่ อย่ามาพูดเลย
อันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
รวมพลังทั้งโลก
หลังจากที่สัตว์ประหลาดหอยเสียงช้างเนี่ยได้มาบุกฐานเทเจอร์เบดว่ะ
เทเจเบตอะไรไม่ใช่
ตอนนั้นเนี่ยตัวของไดโก้เนี่ยต้องบอกทุกคนแล้วผมจะทำไม่ได้นะ
ไดโก้
คุยกับผมมันจบไปตั้งนานแล้ว
จบอะไรเนี่ยไหนบอกคุณชอบอยู่ยองฉัน เอาชนะมันให้ได้นะไปไป
ไดโก้ไอสัตว์ไม่บอกกูมึงได้หัวหน้าด้วย
ไป
ไดโก้ก็ได้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทีก้าเพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดหอยเสียงช้างโอ๊ยไม่บอกไม่กล่าวกูเลยใส่กูตายแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยด้วยแรงใจของเด็กๆทุกคนทั่วทุกมุมโยกเนี่ย
โอ้โหยังไงฮะ
เขาเนี่ยได้ส่งกำลังใจไปหาทีก้า
ใช่ฮะ
ทำให้เกิดแสงทำให้ทีก้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาและสามารถชนะสัตว์ประหลาดหอยเสียงช้างมาได้
อ้าวโห
หลังจากนั้นทุกคนก็ต้องมาถ่ายรูปรวมแล้วเอาทุกคนนะโอเคนะ
สองซ้ำ
แคปหน่อยแคปหมีแคปหมู
แคบหมูแคบหมี แคบดูหน่อย
อันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ลาก่อนเด็กกระโปก
หลังจากที่ตัวของโกฮิริกิเนี่ย
ครับผม
ได้ไปเจอกับเอเรียนแบทว่ะแล้วเขาเนี่ยบอกว่าเนี่ยนะอุลตร้าแมนแจ็คแกเห็นไหมนี่คือเซตตอน
เออ
ที่สามารถฆ่าอุลตร้าแมนได้
เฮ้ยโก
เฮ้ย
ไอ้เซตตอนมันเก่งมากเลยนะมึงระวังด้วย
ผมสู้ไม่ได้แน่นอนเลยผมขอหนีดีกว่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนแจ็คเขาหนีไม่พ้นว่ะ
เออ เออใช่
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหลือยานแค่ลำเดียวแล้วก็จะบอกให้โกเนี่ยไปขับยานเลยเพราะทุกคนขับยานไม่เป็น
โอ้โห แล้วมึงเข้าหน่วยมาได้ไง
แต่ว่าโกก็ต้องไป
อ่าใช่
ตอนนั้นเนี่ยโกได้ขับยานไปชนว่ะเพราะว่าไอ้เหี้ยไม่มีใครขับไปแล้วไอ้เหี้ยหน่วยมันพังพินาศไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าโกน่ะตายไปแล้ว
โอ้โห อ่า อ่าใช่
ก็เลยจัดพิธีศพให้
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเดินสวนมาเลยนะโกเดินสวนพร้อมกับใส่สูทมา
อืม โอ้โห
อ้าวว่าไงฮะ
เฮ้ยพี่โก
ไอ้แล้วพวกทีมงานไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์นี่หลุมศพกูเนี่ยไอ้สัตว์กูยังไม่ตาย
ใช่มึง ไม่ตายแล้วมึงใส่สูทดำมาไหมอ่ะ
พี่จะไปกินสาวที่ดาวอุลตร้าแล้วรู้ไหมเนี่ย
อุ้ย ดาวอุลตร้ามีสาวอะไรฮะ
เจ้าแม่ไงพี่เพิ่งรู้นะเจ้าแม่ไม่ใช่แม่พี่
ชุดหุ่นยางเนี่ยนะ
เฮ้ยมึงเสือกอะไรพี่มึงก็ไม่ให้กูนะ
เอ้า
พี่มึงตาไปแป๋วอย่างเงี้ยเนี่ยไม่เคยให้กูเลยจะเก็บไว้กินเองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอผมโตผมเอาแน่พี่อ่ะ
เอางี้ดีกว่าน้องท่องบัญญัติสิบประการให้พี่ฟังหน่อย
ท่องหายเหวอะไรอ่ะกูจำไม่ได้เลยพี่
เป็นเด็กเป็นเล็กพูดหยาบคายนะ
แล้วพี่อ่ะตบผู้หญิงอ่ะ
ไอเด็กนั่นมันกวนตีใส่พี่ก่อนเดี๋ยวมันก็จะโดนด้วย
เออ พี่ไม่กล้าผมหรอก
ไม่กล้าหรอกเพราะไม่มีฉากนี้ เอาเดี๋ยวกูไปแล้ว
ไปเลยไป
มึงต้องมาเรียกกูนะ
ไปไกลเลยบ๊ายบายพี่โก
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนมาจากซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ปล่อยให้แห้งต่อไป
หลังจากที่โมโรโมชิดันเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะเหงาเหลือเกินเขาเลยหนีจากหน่วยเนี่ยมาอยู่บ้านพักที่มีแม่ลูกหนึ่งกล่าวว่าจะกินแม่แล้วแต่ว่าแอนนากลับมายุ่งกับเขาอะไอสัตว์แอนนามาอีกแล้ว
เหงาอะไรอะ ไม่เหรอ ดัน
ดันอะไรมึงมาดันอะไรกูเคยดันมึงแล้วกูนี่เล็กสั้นดันปวด
เล็กสั้นมันจะดันปวดได้ยังไงล่ะ
กูบอกมึงหลายรอบแล้วเป็นเมนมึงต้องอยู่กูไม่อยากผ่าไฟแดง
เอาทำไมอ่ะ เห็นมึงก็ผ่าประจำแหละแล้วทีแม่ไม้มึงจะไปเอาทำไมอ่ะฮะ
กูชอบแบบเนี้ย
มาดันฉันเนี่ยมาดันฉันดีกว่าไอ้
มึงดันดันอยู่โยกกูไอสัตว์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้แปลงร่างเป็นเซเว่นเพื่อมาเมืองไทยว่ะ
โอ้
กะว่าจะกินสาวไทย
อ่า
ไอ้พวกควายก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10 อันดับที่คุณกิตติพัฒน์ขอมานะครับ
ครับ
179 บาท
โอ้ครับยังไงฮะ
นะครับเป็นยังไงคุณแจ๊ดฮะ
โอ้หลายคนน่าจะสนุกสนานกับฉากจบอุลตร้าแมนนะ
สนุกหรือเปล่า
เราเนี่ยพูดฮา จัดเต็มจริงๆเลย ถ้าอยากฮากว่านี้ส่งตังมาเยอะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบเลยทำยังไง
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไร
เป็นส่งติงอะไร
ผมเนี่ยเป็นคนทำคลิปให้คุณฮาสนุกสนานเนี่ยสำเนียกกันด้วย
ครับ
แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อกันด้วย
ครับ
หนังแมว300 บาทหนังหมี400 บาทหรือว่าอีกช่องทางหนึ่ง Movie Dog
มูวี่ดอนเนี่ยสามารถไปสมัครสมาชิกได้เดือนละ50 บาทต่อเดือนจะคุยกับเราทุกวันพุธทุกสัปดาห์แน่นอน
ครับ แน่นอน
คุยกับเรายันตีหนึ่งตีสองไม่รู้คุยอะไรกันบางทีก็คุยเกี่ยวกับเรื่องเพศบ้างเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตบ้าง
ครับ มีแต่นินทาคนอื่นนะใครไม่อยู่ในดิสก็โดนนินทาไปแค่นั้นแหละ
มีแต่คนเนี่ยส่งรูปภาพตัวเองโชว์เรือนร่างอะไรเงี้ย
ใช่
ตกใจเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage 4 Fun แล้วก็ Movie Doc มีกระตุกนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะมี2เพจนี้สามารถติดตามได้ช่วยกันเข้าไปติดตามหน่อยแล้วกัน
ใช่ ได้ TikTok ก็ติดตามไหม
TikTok ก็ติดตามเหมือนกัน TikTok ก็น่าสนใจเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่คนดูเยอะชิบหายเลย
ก็ เอาไปดูเราไลฟ์แล้วกัน
เราไลฟ์สนุกสนานแน่นอนเราพูดลื่นๆ
ใช่แล้วก็
ผมบอกเลย
ส่งของขวัญมาเยอะๆ
ครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ